ใส่เอ็มร้อยบ่ได้เรื่อง
โอเคนะครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกันเช่นเคยช่องอาจารย์หนูซีแซดวันนี้ผมจะมารีวิวปืนลูกซองนะครับ ลูกซอง ยี่ห้อเลมินตัน1,100นะครับ ฝั่งนี้เขาก็จะเขียนว่า tactical นะครับ tactical ก็คือแบบความหมายแบบยุทธวิธีนะครับ
880บ่
ลูกซองที่เราใช้ในยุทธวิธีไม่ได้ใช้ในการแข่งขันนะครับเอามาใช้ในการที่
เขากินนี้
ป้องกันทรัพย์สิน
มัดปลาแตกก็ไปใส่ก็
แล้วก็
ตลอดหมด
เอาไว้ปกป้อง
โอ้ย ไม่มี
ครอบครัวเรานะครับอันนี้เอาไว้ใช้งานปืนไว้ใช้งาน
บ้านบ่ บ่เขาไปแจก
เป็นระบบการทำงานก็จะเป็นระบบกึ่งอัตโนมัตินะครับ กึ่งอัตโนมัติ
โอ้ย
เหมือนเรา อันนี้น้องเคลียร์ปืนแล้วนะครับนิ้วออกนอกกรงไกดึง คันหลังแล้วก็ตรวจดูนะครับ ตรวจดูในรังเพลิงรังเพลิงไม่มีลูกกระสุนแล้วก็ปล่อยไป แต่ถ้ากรณีที่เราดึงมาสุดแบบนี้นะครับ เราดึงมาสุดนี้ โบหรือว่าสไลด์เนี่ยมันจะค้างนะครับให้เรากดลิ้น ดึงถอยหลังมาแล้วก็กดลิ้นขึ้นไป มันถึงจะปล่อยไปข้างหน้าได้ แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นเขาก็จะมีปุ่มกดนะครับ
ใส่สิน
ถ้าเป็นลูกซอง pump action เราก็เขาเรียก
พลาสติกอันนี้กง
มันจะมีปุ่ม ตรงนี้นะครับปุ่มกดไอ้ปลดกระโจมมือนะครับ อันนี้มันเป็นระบบกึ่งอัตโนมัติ เราสามารถขึ้นลำทีเดียวแล้วก็ยิงหมดหลอดเลยนะครับ ส่วนพันท้ายนะครับ พันท้ายก็จะมีด้ามจับเหมือนเขาเรียกอะไรด้ามพลาสติก หรือว่าเซนสติกนะครับ
อยากได้อยู่
แต่ภาษาอังกฤษน้องก็ไม่คล่องเท่าไหร่นะครับ วัสดุก็นี้ ให้พี่ๆดูนะครับวัสดุส่วนตรง ไอ้พันท้ายเขาก็จะมี ยางมาให้นะครับลองเวลาแรง recoil นะครับ เวลาเรายิงลูกนอกหรือว่าลูก ถ้ายิงลูกไทยก็ปกตินะครับ เราจะประทับเข้าร่องไหล่แบบนี้เวลาเรายิงปุ๊บ ตัวนี้ก็จะช่วยซับแรง recoil ให้เรานะครับ ส่วนข้างบนนะครับ เอา receiver ก่อน receiver หรือว่ากระโหลกนะครับทำจากวัสดุ เหล็กนะครับทำจากเหล็ก แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆ รุ่นปัจจุบันนี้จะทำจาก พวกอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมหรืออลูมิเนียมอลลอยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาก็ทางโรงงานเขาก็จะเจาะใส่สกรูมาให้เราทั้งหมด 4 ตัวนะครับ เวลาเราจะใส่พวก รางนะครับ ใส่พวกรางไอ้แบบนี้ ใส่พวกราง Picatinny นะครับ เอาไว้ติดไว้ไฟฉายเลเซอร์อะไรแบบนี้ ถ้าเกิดเราจะติดนะครับ ติด dot ก็ได้ แล้วก็จะติดไว้ตรงนี้ แล้วก็จะใส่พวก dot อะไรได้ ส่วนของลำกล้องนะครับ ลำกล้องเขาจะทำมาหนานะครับรุ่นนี้จะไม่มีโช้คนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆ ก็จะมี cylinder choke modified choke full choke หลอดกระสุนนี่ครับ อันนี้ก็จะบรรจุนะครับ เราก็จะบรรจุเข้าไปทางนี้ ส่วนตรงกระโจมนะครับ กระโจมหรือว่าด้ามไอ้ตรงจับนี้ เขาก็จะทำเป็นวัสดุทำจากโพลิเมอร์หรือว่าพลาสติกนะครับเขาก็จะแทงลายมาให้ อันนี้ พี่ๆเห็นไหมแทงแบบนี้ การถอดการอะไรน้อง ยังไม่ถอดให้ดูนะครับการถอดก็ถอดเหมือนปืนปกติหมุนตรงนี้ออกมาแล้วก็ดึงออกมา
สองยังก็ไม่ สองโมซาเฮ้ยยังก็ว่า
แต่นี้ส่วนวัสดุในการทำกงไก
สองยัง <laughs> ยังไงจะไร
วัสดุกงไกเขาก็จะทำจากอลูมิเนียมอลลอยนะครับ เพื่อให้มันเบานะครับเวลาเราใช้งานอะไรแบบนี้มันก็จะเบาแต่เวลาการยิงเวลาเรายิงนี่มันจะหนักข้างหน้าหน่อย
กาอันนั้น อืม
น้ำหนักมันจะถ่วงนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเบา แต่ถ้าเราไม่ชอบด้ามแบบนี้เราสามารถซื้อ
กินแก๊สสำหอมกันอยู่บ่
ด้ามท้ายพับมันได้นะครับพับฐานก็ได้
เออกินน้ำมันแก๊ส
หรือว่าใส่แค่นี้ก็ได้ใส่ด้ามแบบนี้ด้ามจับแบบนี้
แต่ว่าดามไม่ได้มันมีซับดีเด้
แต่ในส่วนศูนย์นะครับศูนย์มันก็จะเป็นลูกปัด
ดามใหม่ซับแบบอันหนึ่ง
ศูนย์นี่นะครับเป็นลูกปัด
มันแบบ มันจะซับดี
ศูนย์หลังเขาก็จะไม่มีนะครับศูนย์หลังไม่มี
อะไรแล้วก็ต้อง
เวลา
ดีนะ
เราเล็งอะไรแบบนี้ก็เล็งผ่านกล้องไปเลย
แบบ
เล็งผ่านไปเลย
จะเสก เห็นอยู่ นี่ด้านหลังบักยาวๆ
สวยนะครับสวย เวลาเราจะใส่ลูกใส่แมกกาซีนปุ๊บถ้าเวลาเราจะยิงแล้วก็ดึงมา แล้วก็ปล่อย เสร็จแล้วก็ยิงให้หมดเลย พอยิงหมดแล้วสไลด์มันก็จะค้าง พอเราจะปลดสไลด์ก็เหมือนที่ผมว่าต้นคลิปแล้วก็ต้องดึงถอยหลังมาแล้วก็กดลิ้นเข้าไป
พอเห็นเขาหญิงโอ้ย โอ้ยว่ามันรู้สึก
กดลิ้นเข้าไปแล้วก็ปล่อยไปข้างหน้า
แต่ก็ยังไง คือคนจีนเนี่ยมันยิงแบบธรรมดาปืนยังนั้นมันยิงแบบธรรมดาอย่างแต่ว่ายิงแบบนั้น
แล้วก็ลั่นไกไปในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับ
ยิงได้แต่ว่ายิง
ใช้ดีครับรุ่นนี้ใช้ดีสมบุกสมบันนะครับ
ยิงปืนเข้าไปเลยยิง
ฝั่งนี้เขาก็จะเขียนไว้เดี๋ยวผมให้พี่ๆดู เขาก็จะเขียนไว้
จากสองก็ยังดอกไปเบิ่งอยู่ติดตาม
เลมิตัน 1,100นะครับ1100นะครับ อันนี้กล้องมันก็จะกลับทางนะครับ น้องเลยอธิบายให้ฟัง เพราะว่ากล้องหน้ามัน กลับทาง โอเคนะครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องอาจารย์หนูซีแซดด้วยนะครับ ขอบคุณครับ